สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการล้างแคชในกระเป๋า Metamask นะคะ ให้ทุกท่านเปิดเข้ามาในกระเป๋าค่ะ แล้วจะเห็นไอ้ฟันเฟืองอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วให้เรากดตรงฟันเฟืองค่ะ หลังจากที่เรากดที่ฟันเฟืองให้เรากดคำว่า security and private key นะคะอ่าหลังจากนั้นให้ทุกท่านนะคะเลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วจะเห็นคำว่า private อ่า clear private key data แล้วก็ clear private key history clear private key browser and cookie นะคะ ให้กดให้ทุกท่านกดทีละอันนะคะ กด clear private key data ก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะขึ้นคำว่า clear แล้วก็กดคำว่า clear นะคะอืมต่อมาให้เรากดคำว่า clear browser history ค่ะ แล้วก็กดคำว่า clear อีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้เรากดคำว่า clear browser cookie นะคะ กดนะคะ แล้วก็กด clear อีกรอบหนึ่งนะคะอ่าพอหลังจากนั้นให้เราย้อนกลับไปนะคะ ตรงหน้าแรกอ่าตรงหน้าถัดไปนิดนึงนะคะ กดคำว่าอ่า advisor นะคะนะคะ แล้วกดคำว่า reset นะคะ แล้วกดคำว่า yes reset นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดตรงที่เข็มนาฬิกานะคะกดตรงเข็มนาฬิกานะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะมันจะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ประวัติต่างๆ มันจะถูกลบออกไปนะคะ ให้ทุกท่านทำตามขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาลิงก์ของ อาร์ โอ ยู Login นะคะ เข้ามา Connect Wallet ใหม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ